ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โรงประมูลที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนแต่ไม่มีตรงไหนแออัดเลยชัดเจนว่าผังงานถูกจัดไว้อย่างดีมู่เฉินกับจิวโหย ได้ที่นั่งใกล้ด้านหน้ามากที่นั่งถูกสร้างมาจากหินหยกพื้นผิวปกคลุมด้วยพรมขนสัตว์เมื่อนั่งลงไปจะรู้สึกถึงคลื่นหลิงเริ่มปรากฏออกมาเห็นชัดว่าหินหยกกับพรมขนสัตว์ไม่ใช่ของธรรมดาเหมือนกัน โรงประมูลนี้หรูหรากว่าโรงประมูลที่เขาเคยเจอมาไม่รู้กี่เท่าหลังจากมู่เฉินกับจิวโหยนั่งลงหลินจิ้งเองก็นั่งด้วยรูปโฉมของนางงดงามมากผิวนางราวกับหยกรูปลักษณ์งดงามราวกับกระเบื้องแม้ว่านางจะปลอมตัวเป็นชายหนุ่มแต่ยังมีความงามที่น่าประหลาดทำให้นางดูน่ารักในสายตาคนอื่นไม่น้อยทว่าตัวมู่เฉินกลับถลึงตาใส่เมื่อเห็นนางตามพวกเขามา อย่าไล่ข้าไปเลยนะข้ามาดูเฉยๆ เมื่อสายตาจ้องมองมู่เฉินหลินจิ้งก็รีบพนมมือด้วยท่าทีน่าสงสารทันที ตัวมู่เฉินเองเนี่ยก็ไม่หลงกลไม่ต้องมาเล่นละคร เป็นโชคชะตาที่เราได้เจอกันเจ้านี่ไร้น้ำใจเกินไปแล้ว ในเมื่อมาแล้วก็มานั่งด้วยกันเถิดแต่อย่าสร้างปัญหาล่ะจิวโหยพูดขึ้น พี่สาวคนนี้แสนดีจริงๆวางใจตราบใดที่ไม่มีใครยั่วโมโหข้าคนอย่างข้าก็ไม่สร้างปัญหาให้หรอกนะตัวมู่เฉินก็ทำอะไรไม่ถูกแต่ในดวงตาอัดแน่นด้วยรอยยิ้มสำหรับแม่นางน้อยคนนี้ที่เพิ่งพบกันเขามีความรู้สึกดีต่อนางไม่น้อยไม่อย่างนั้นคงไม่ลงมือช่วยนางถึงสองรอบต้องยอมรับว่าหญิงงามมีข้อได้เปรียบเสมอแม้มู่เฉินจะไม่มีความคิดอื่น ทั้งสามนั่งลงรินจิ้งก็อดไม่ได้จะรู้สึกเบื่อนางหันไปพูดคุยกับมู่เฉินทว่าน้ำเสียงใสกระจ่างราวกับไข่มุกนั้นทำให้เสียงเนี่ยช่างรื่นหูจริงๆบุคลิกนางแสดงออกมาไม่ได้เงียบสงบอย่างชื่อเลยนางกลับมีชีวิตชีวาและตรงไปตรงมา ขณะทั้งสามพูดคุยกันมู่เฉินก็เห็นกลุ่มคนไม่ธรรมดาหลายกลุ่มสถานะของคนเหล่านั้นสูงส่งไม่น้อยพอมาถึงพวกเขาก็ตรงไปที่เก่งรับรองรอบในลานประมูล เห็นได้ชัดว่าการประมูลครั้งนี้ดึงดูดผู้ทรงอิทธิพลจำนวนมากมีความอำนาจที่รู้จักกันดีอย่างน้อยห้ากลุ่มที่เข้ามาในโรงประมูลแต่กลุ่มคนที่ข้ารู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามก็มีเพียงพวกที่มาจากตำหนักสุดนภาจิวโยกระซิบต่อว่าสถานะของคนที่มาจากตำหนักสุดนภาค่อนข้างสูงส่งพลังของชายชราชุดดำทรงประสิทธิภาพข้าคิดว่าเขาน่าจะมีขุมพลังจื้อจุนขั้นห้าพลังระดับนี้นับเป็นผู้อาวุโสของตำหนักสุดนภาเลยทีเดียว ขุมพลังจื้อจุนขั้นห้า สายตามู่เฉินเปลี่ยนไปการมีจอมยุทธขุมพลังระดับนั้นเป็นผู้คุ้มกันได้ดูเหมือนว่าชายหนุ่มหน้าหวานคนนั้นจะมีความสำคัญต่อตำหนักสุดนภาไม่น้อยถ้าคนพวกนั้นมาที่นี่เพื่อผลตะวันสุญญตาและใบไม้เทพอมตะสถานการณ์ไม่ขำแน่ แม้ว่าเขาจะมีของเร็วจื้อจุนจำนวนไม่น้อยในมือเนื่องจากเขามีถ้วยสมานอุระแต่การที่ฝ่ายมีตำหนักสุดนภาหนุนหลังก็ไม่ง่ายที่จะต่อกรกันด้วยเจ้าบ้านั่นมาจากตำหนักสุดนภาหรือน่าภูมิใจที่ไหนอย่าห่วงเลยถ้ามันสร้างปัญหาอะไรให้เจ้าล่ะก็ข้าจะสั่งสอนมันเอง ดูท่าทางนางจะแค้นใจชายหนุ่มคนนี้มากที่ฉวยโอกาสกับนาง ขอบใจนะ เห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่านางแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะไม่ว่าอย่างไรตำหนักสุดนภาก็เป็นสำนักชั้นยอดในทวีปเทียนลั่วมีพลังยิ่งใหญ่แต่วู่เฉินเนี่ยเหมือนจะทำให้หลินจิ้งรู้สึกเนี่ยโกรธขึ้นมาเล็กน้อยแต่นางเองก็ลืมนึกไปว่าตัวนางหนีออกจากบ้านไม่ได้อะไรติดตัวมาเลยตาถั่วจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศในงานประมูลค่อยๆดีขึ้นมาสุดท้ายเสาแสงเสาหนึ่งก็พุ่งออกมาจากใจกลางโรงประมูลตามมาด้วยเสียงระฆัง สายตานับไม่ถ้วนก็ตรงเข้าไป ภายในเสาแสงมองเห็นชายชราชุดขาวเขามีผมและหนวดเขาสีขาวไม่มีรอยยิ้มใดๆให้ความรู้สึกเข้มงวดพูดโดยทั่วไปคนที่มีบุคลิกท่าทีแบบนี้ไม่เหมาะจะเป็นผู้ดำเนินการประมูลแต่เมื่อเขาปรากฏตัวเสียงในโรงประมูลนั้นก็เงียบกริบตามมาด้วยเสียงอุทานงานประมูลครั้งนี้ท่านมั่วชิงเป็นผู้ดำเนินงานหรือนี่ดูเหมือนมาตรฐานของงานจะไม่ต่ำแน่นอนใช่ท่านมั่วชิงเป็นที่หนึ่งของผู้ดำเนินงานประมูลในเมืองซังแห่งนี้เขาสามารถบอกได้ว่าสมบัติชิ้นไหนเป็นของแท้หรือของปลอมงานธรรมดาเขาจะไม่ออกมาดังนั้นวันนี้ต้องพิเศษ ดูท่าจะตัดสินใจถูกที่มางานครั้งนี้พอได้ยินเสียงกระซิบเนี่ยความอัศจรรย์ใจปรากฏในดวงตามู่เฉินเขาเหลือบมองชายชาราชุดขาวนั้นชัดว่าไม่เคยรู้ว่าอีกฝ่ายนั้นมีชื่อโด่งดังแบบนี้ พลังตาแก่นั้นน่าจะอยู่ในขุมพลังจี้จุนขั้นสาม มู่เฉินเนี่ยถึงกับตกใจสมกับเป็นมหาพันภพจริงๆแค่ผู้ดำเนินงานประมูลก็มีขุมพลังจี้จุนขั้นสามหากเขาอยู่ในสำนักศึกษาเป่ยชางก็ถือเป็นผู้อาวุโสระดับสูงสุดแต่เห็นได้ชัดว่าแม้ในสถานที่แห่งนี้มั่วชิงยังมีตำแหน่งไม่ธรรมดาพอได้ยินเสียงพูดคุยทั่วลานมั่วชิงก็กวาดสายตาโดยรอบและก็หยุดที่เก๋งบางหลังจากนั้นประสานมือคำนับข้าขอทักทายทุกท่านมาเริ่มงานประมูลของวันนี้กันเลยเถิดบางทีทุกคนคงรู้กฎของข้าแล้วงานประมูลที่ข้าเป็นผู้ดำเนินงานจะมีสินค้าประมูลสิบชิ้นเท่านั้นแต่ข้าเชื่อว่าทุกคนจะต้องพึงพอใจกับคุณภาพแน่นอน น้ำเสียงชายชราชุดขาวนั้นฟังดูเย่อหยิ่งแต่ก็ไม่มีใครกล้าแย้งคำพูดพวกเขารู้ดีเกี่ยวกับกฎการประมูลของผู้ดูแลคนนี้ น่าสนใจยิ่งนัก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอผู้ดำเนินประมูลที่มีบุคลิกแบบนี้ ประมูลสินค้าสิบชิ้นงั้นสินค้าเหล่านั้นน่าจะผ่านกระบวนการคัดสรรอย่างดีนี่ช่างกระตุ้นความอยากรู้ของคนขึ้นมาจริงๆเขาอยากเห็นว่าสินค้าทั้งสิบชิ้นนั้นที่ชายชราผู้นี้เป็นคนเลือกจะหายากแค่ไหนและภายใต้สายตานับไม่ถ้วนที่ฉายแววคาดหวังมั่วชิงก็กำมือลูกกลมแสงขุ่นปรากฏขึ้นภายในนั้นมีเรือลำน้อยลอยอยู่เรือนี้กระจายพลังคลื่นมิติถึงกับเบาบางนี่คือนาวามิติอาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำไม่มีพลังในการต่อสู้ใดๆภายใต้การแล่นด้วยความเร็วสูงสุดต่อให้เป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหกก็ตามไม่ทัน ราคาประมูลเริ่มต้นที่ของเหลวจื้อจุน สองพัน หยด นี่เป็นอาวุธภพสวรรค์ที่เน้นด้วยความเร็วแม้จะเป็นเพียงขั้นต่ำไร้พลังการต่อสู้แต่ความเร็วที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหกไม่อาจเทียบได้ก็ทำให้ทุกคนตกใจตราบใดที่มีอาวุธภพสวรรค์ชิ้นนี้แม้จะเผชิญกับการไล่ล่าก็เป็นเรื่องง่ายที่จะหนี แม้ว่าตัวอาวุธจะไม่มีพลังต่อสู้แต่ความเร็วก็เพียงพอแล้วในการตัดสินใจ ตัวมู่เฉินนั้นเกิดร้อนรุ่มขึ้นมาแต่ด้วยราคาของเหลวจื้อจูน สองพัน หยดทำให้เขาต้องหยุดของเหลวจื้อจูนที่เขามีไม่เพียงพอจะหวานเล่นได้เขาต้องรอสินค้าสองชิ้นที่ต้องการ สองพันหนึ่งร้อย จอมยุทธจำนวนมากนั้น พอเห็นนาวามิติ ก็อยากได้เพราะอย่างไรชีวิตเป็นสิ่งสำคัญสุดในโลกใบนี้ตราบใดที่พวกเขามีอาวุธที่ช่วยหลบหนีได้ความปลอดภัยพวกเขาจะเพิ่มขึ้น สองพันสามร้อย หยด สองพันห้าร้อย หยด นาทีเดียวราคานาวามิติก็เพิ่มขึ้นจากของเหลวจื้อจูน สองพัน หยดไปแตะ สามพัน หยดก่อนการเสนอราคาจะค่อยๆช้าลงเนื่องจากของเหลวจื้อจูน สามพัน หยดไม่ใช่น้อยๆต่อให้เป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจูนขั้นห้าก็ต้องใช้เวลาครึ่งปีในการชำระกว่าจะรวบรวมได้ปริมาณขนาดนี้ สุดท้ายนาวามิติถูกประมูลไปในราคา สามพันหนึ่งร้อย หยดโดยชายวัยกลางคนคนหนึ่งมู่เฉินแอบชื่นชมในใจดูเหมือนการมาโรงประมูลครั้งนี้จะไม่ได้สูญเปล่านะนี่แค่ชิ้นแรกเอง สินค้าชิ้นที่สองหลังจากการเสนอราคาครั้งแรกลูกกลมอีกลูกก็ปรากฏขึ้นมาจากร่างของมั่วชิง ในลูกกลมนั้น มีของเหลวสีแดงเพลิงคล้ายกับหินหนืดขณะที่ปรากฏออกมาก็ระเบิดกลายเป็นเกลียวแผ่อุณหภูมิร้อนแรงทำให้อุณหภูมิในโรงประมูลเพิ่มขึ้นนี่คือโมราไฟสวรรค์หยกไฟที่กลั่นจากส่วนลึกสุดของมหาสมุทรลาวามันถูกชำระมาเป็นเวลานับหมื่นปีด้วยหยกไฟก่อนจะก่อตัวเป็นหินโมรา แม้แต่ร่างเทสวรรค์ทรงพลังในทำเนียบ เก้าสิบเก้า ร่างยังต้องการใช้มันในการฝึกฝน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ของเหลวจื้อจุน หนึ่งพัน หยด สายตาทั้งหมดพุ่งตรงไปโมราไฟสวรรค์เป็นวัตถุไม่ธรรมดาแต่เนื่องจากข้อจำกัดของการใช้ทำให้เป็นที่ต้องการเฉพาะหมู่จอมยุทธที่ต้องใช้ในการฝึกร่างเทสวรรค์ตัวมู่เฉินเหลือบมองก่อนจะละสายตาชัดว่าเขาไม่สนใจ จากนั้นเมื่อเขาหันหน้าไปก็อึ้งเมื่อเห็นหลินจิงมองโมราไฟสวรรค์พร้อมกับกัดริมฝีปากนางอยากได้สินค้าชิ้นนี้ ทว่าหลินจิงจ้องมองแล้วก็ก้มหน้าเนื่องจากนางไม่ได้มีของเหลวจื้อจุนมากพอจะประมูลแม้นางต้องการของชิ้นนั้น แต่นางไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากมู่เฉินเพราะนางรู้ดีว่าของเหลวจื้อจุนจำนวน หนึ่งพัน หยดไม่ใช่ปริมาณน้อยๆนางเนี่ยกัดฟันและค่อยๆบังคับให้หน้าหันไปอีกทางหนึ่งทำได้เพียงข่มใจ พอมู่เฉินเห็นการกระทำของนางนั้นก็อดยิ้มไม่ได้แต่เขายังคงเนี่ยนั่งรูปพนักเก้าอี้ไม่คิดจะให้การช่วยเหลือใดๆ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แม้โมราไฟสวรรค์จะแปลกประหลาดแต่เป็นวัตถุไม่ธรรมดาจึงมีคนจำนวนมากหมายตาไว้เพราะเพียงแค่นาทีเดียวราคาพุ่งไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลินจิงนั้นนั่งหมอบบนเก้าอี้ด้วยท่าทีหมดอะไรตายอยากนางยกมือเนี่ยเท้ากับแก้ม ขณะมองคนอื่นแย่งกันถ้าไม่ใช่เพราะข้ารีบออกจากบ้านไปหน่อยข้าจะซัดคนพวกนั้นให้ตายด้วยของเหลวจื้อจุนเลย มือมู่เฉินก็รูปพนักเก้าอี้พร้อมมองโดยรอบเขาเห็นผู้คนเนี่ยที่ให้ความสนใจโมราไฟสวรรค์ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาจากขั้วอำนาจสำคัญโดยดูจากราคาที่ประมูลคนที่ร่ำรวยเหล่านั้นไม่ได้เสนอราคาพอเห็นแบบนั้นมู่เฉินก็สบายใจราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาไม่กี่นาทีก่อนจะหยุดอยู่ที่ สองพันสามร้อย หยด พอเห็นว่าการเสนอราคาหยุดลงมั่วชิงก็รอคู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นเตรียมการประกาศตอนนั้นเองหลินจิ้งก็หันหน้าหนี สองพันห้าร้อย ในที่สุดมู่เฉินก็พูดขึ้น สายตาบางคู่มองไปแต่ก็ดูแปลกใจเล็กน้อยแม้แต่หลินจิ้งยังอึ้ง นางเนี่ยมองมู่เฉินพร้อมกำลังจะพึมพำอะไรบางอย่าง ชายที่เสนอราคา สองพันสามร้อย ก็ขมวดคิ้วเขาอ้ำอึ้งไปคู่หนึ่งก่อนจะไม่เสนอราคาอีกเนื่องจากราคาสูงเกินไปแล้ว เมื่อมองสถานการณ์แล้วมั่วชิงก็โบกมือเสียงสั่นกระดิ่งนั้นดังขึ้นแสดงสัญญาณว่าโมราไฟสวรรค์ถูกประมูลแล้วการประมูลดำเนินต่อไปดวงตาหลินจิ้งวูบวาบใบหน้าเนี่ยมีอาการเขินอายนางไม่กล้าถามว่าทำไมมู่เฉินถึงซื้อโมราไฟสวรรค์เนื่องจากนางไม่ต้องการเข้าข้างตัวเองมู่เฉินก็มองนางพอเห็นว่านางไม่ได้ถามไม่ได้บอกว่าของนั้นข้าซื้อให้เจ้า ใบหน้าหลินจิ้งก็แดงขอบคุณนะข้ากำลังฝึกร่างเทสวรรค์ต้องการหินโมราหลายชนิดอยู่พอดี พอได้ยินคำพูดนั้นจิวโหยเหลือบมองหลินจิ้งเหมือนนางกำลังคิดอะไรบางอย่างนางจับคำพูดหลินจิ้งได้ว่าต้องการหินโมราหลายชนิด แม้ทักษะการฝึกฝนร่างเทสวรรค์หลากหลายจะต้องการวัตถุอย่างโมราไฟสวรรค์แต่มีร่างเทสวรรค์ไม่มากนักที่ต้องการหินหยกโมราหลายชนิดเช่นร่างเทสวรรค์อันดับที่หกสิบสามที่มีชื่อว่าร่างหยกสวรรค์นี่คือร่างเทสวรรค์ที่ต้องใช้หินโมราหลายชนิดมาเป็นส่วนประกอบและโมราไฟสวรรค์เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าหลินจิ้งเตรียมตัวจะฝึกร่างหยกสวรรค์จริงภูมิหลังนางถือว่าน่ากลัวเพราะร่างเทสวรรค์ในทำเนียบระดับนี้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเจ็ดยังถูกดึงดูดด้วยของสิ่งนี้นอกจากนี้ต่อให้ร่างหยกสวรรค์จะไม่ได้มีพลังเนี่ยสูงสุดแต่ก็สมบูรณ์แบบสำหรับคู่ฝึกที่เพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่ขุมพลังจื้อจุนเพราะหากร่างหยกสวรรค์ทรงพลังมากเกินไปก็จะเป็นเรื่องยากในการควบคุมหากอ่อนแอเกินไปจะไร้ประโยชน์ดังนั้นครอบครัวนางต้องใคร่ครวญทุกอย่างถี่ถ้วนแล้วก่อนจะปล่อยให้นางฝึกร่างหยกสวรรค์นี้ มู่เฉินไม่ได้คิดมากนักเนื่องจากเขาไม่ได้คุ้นเคยกับร่างเทสวรรค์จุดนี้เขาจึงถามด้วยความอยากรู้ครอบครัวเจ้าไม่ได้เตรียมส่วนประกอบหลักให้กับเจ้าหรอกหรือ หลินจิ้งเนี่ยชัดเจนว่ามีภูมิหลังยิ่งใหญ่แม้ว่าโมราไฟสวรรค์จะหายากแต่ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกนาง ข้าอยากทำด้วยตัวเองมันจะไม่มีความหมายถ้าเขาเนี่ยเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยมู่เฉินเองก็ส่ายหน้าใช่แล้วข้าบอกแล้วนะว่าจะไม่ติดหนี้บุญคุณเจ้านี่ หลินจิ้งเหมือนจะนึกอะไรได้เนี่ยก็ได้หยิบจี้หยกที่มีเนี่ยได้สีแดงออกมา หยกนี้เป็นสีขาวเหมือนมีของเหลวไหลอยู่ภายใน โดยรวมมีลักษณะเก่าแก่โดยมีพลังที่ไม่อาจอธิบายได้นี่คือหยกป้องกันวิญญาณจะทำงานเมื่อเจ้าอยู่ในอันตรายตราบใดที่ศัตรูมีพลังไม่ถึงระดับจื้อจุนขั้นห้ามันจะสกัดพลังโจมตีถึงชีวิตให้ได้ มู่เฉินกับจิวโยอึ้งสีหน้าเปลี่ยนไปของชิ้นนี้สามารถสกัดการโจมตีถึงตายจากจอมยุคขุมพลังจื้อจุนขั้นห้าได้จี้หยกนี้ไม่ธรรมดาจริงๆลืมไปเถิดนี่เป็นของที่ครอบครัวเจ้าเตรียมไว้ให้ข้าไม่อยากได้ของรักของหวงคนอื่นนะนอกจากนี้ข้าว่าราคาของหยกป้องวิญญาณน่าจะมากกว่าโมราไฟสวรรค์อีกนะ ไม่ได้ถ้าเจ้าไม่รับข้าก็ไม่เอาโมราไฟสวรรค์ ทว่าหลินจิ้งเองก็หัวรั้นเหมือนกัน นางเนี่ยมีจุดยืนของตัวเองชัดเจนอีกอย่างเจ้าไม่ต้องกังวลกับข้าหรอกข้ายังมีหยกป้องวิญญาณอีกนะไม่งั้นข้าจะกล้าย่องออกมาจากบ้านได้ที่ไหนกันล่ะหลินจิ้งเนี่ยส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับมู่เฉินขณะยกมือขึ้นก็มีชิ้นหยกเก่าสวมอยู่บนข้อมือมู่เฉินพูดไม่ออกเด็กที่มาจากตระกูลร่ำรวยโชคดีแท้จริงพวกเขาสามารถสวมหยกป้องวิญญาณล้ำค่าได้กี่ชิ้นบนร่างกายกันเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกเนี่ยเหมือนยาจกถ้าไม่ใช่เพราะเขาได้ถ้วยสมานอุระมาเพราะโชคช่วยเขาไม่มีเงินสักแดงที่จะเข้ามาที่นี่เอานี่หลินจิ้งยื่นหยกป้องวิญญาณให้สุดท้ายก็เป็นข้าได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ไปซะนี่ เขาไม่ได้ปฏิเสธยื่นมือออกไปรับหยกนั้นไม่ต้องถอนหายใจหรอกมู่เฉินเจ้าเป็นมิตรแท้ยามยากหลินจิ้งเนี่ยยกนิ้วให้เห็นชัดว่าการที่มู่เฉินประมูลโมราไฟสวรรค์มาให้สร้างความรู้สึกประทับใจให้กับหลินจิ้งเพราะไม่ใช่ใครก็ตามที่จะยอมจ่ายของเหลวจื้อจุน สองพัน กว่าหยดเพื่อวัตถุที่ไม่ต้องการให้กับคนที่เพิ่งรู้จักกันหรอกนอกจากนี้นางจะเป็นคนฉลาดและรู้ว่ามู่เฉินไม่ใช่คนที่จะจ่ายของเหลวจื้อจุน สองพัน กว่าหยดไปแบบง่ายๆเรื่องนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยากที่จะประเมินคุณค่า แม้นางจะเด็กกว่าแต่ประสบการณ์คงมีมากกว่ามู่เฉิน คิดไว้เสียอีกนางไม่ใช่คนขาดวิสัยทัศน์ มู่เฉินเองก็รับหยกป้องวิญญาณไว้แต่ไม่ได้พูดอะไรกับหลินจิ้งที่มีท่าทีตื่นเต้น เขาเงยหน้ามองไประหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันสินค้าอีก สามสี่ ชิ้นก็ถูกประมูลไปเรียบร้อยสินค้าแต่ละชิ้นไม่ใช่ของธรรมดามีทั้งอาวุธภพสวรรค์และวิทยายุทธดังนั้นจึงดึงดูดความสนใจให้กับผู้คนโรงประกวดราคากันยกใหญ่ทำให้บรรยากาศในโรงประมูลพุ่งสูงขึ้นแต่ผลตะวันสุญญตากับใบไม้เทพอมตะที่ตัวเขารอคอยยังไม่มาเรื่องนี้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วเนื่องจากเขารู้ว่าราคาของการประมูลจะยิ่งสูงขึ้นเมื่อสินค้าชิ้นท้ายๆเนี่ยปรากฏประเด็นหลักคือผู้ทรงอิทธิพลที่อยู่ในเก๊งแต่ละที่ยังไม่ได้เริ่มประมูลเนื่องจากผนึกของถ้วยสมานอุระปลดออกแล้วส่วนหนึ่งเขาจึงมีของเหลวจื้อจุนทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน หยด ซึ่งไม่ใช่ปริมาณน้อยๆแต่เขายังไม่มีความมั่นใจว่าจะคว้าวัตถุสองชิ้นนั้นได้ เวลาผ่านไปภายใต้การรอคอยหลังจากสินค้าชิ้นที่เจ็ดถูกประมูลไปดวงตามู่เฉินก็เปล่งประกายเนื่องจากเขาเห็นแสงสว่างเจิดจ้าในมือของมั่วชิงบนแท่นประมูลแสงนั้นเข้มข้นราวกับดวงตะวัน คลื่นประหลาดแผ่กระจายไปทั่วทั่วทั้งโรงประมูลตกอยู่ในความเงียบทุกสายตาพุ่งตรงไปที่แสงนั้นในใจกลางแสงพวกเขามองเห็นผลไม้ผลหนึ่งรุกโชติช่วงด้วยเปลวเพลิงสีขาวปลดปล่อยแสงสว่างไปทั่ว มู่เฉินเองก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นผลไม้นั้นเขายืดตัวตรงความตื่นเต้นปรากฏในที่สุดเขาก็หาผลตะวันสุญญตาได้ขณะมู่เฉินมองผลตะวันสุญญตาเสียงฮือฮาจึงดังจากเก๋งที่อยู่เบื้องหน้า นี่คือผลตะวันสุญญตาข้าเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินมาก่อนแล้วหากใครสามารถชำระได้จะสร้างดวงตะวันหลิงในจุดจื้อจุนไห่ภายใต้แสงตะวันหลิงนี้จะรวมแสงตะวันโชติช่วงไว้ในคลื่นหลิงที่อยู่ในจุดจื้อจุนไห่ทำให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นข้าจะไม่พูดว่าสิ่งนี้หายากขนาดไหนราคาประมูลเริ่มต้นที่ของเหลวจื้อจุน เจ็ดพัน หยดเมื่อคำพูดจบก็เรียกเสียงฮือฮาเนี่ยสักพักเลยราคานี้สูงมากแต่พวกเขาไม่สามารถละสายตาจากมันได้เพราะอยากจะเห็นสมบัติธรรมชาติที่สามารถเพิ่มพลังหลิงได้ เจ็ดพัน หยดพอได้ราคานั้นหัวใจมู่เฉินเนี่ยหล่นลงนี่เป็นแค่ราคาเริ่มต้นนะถ้าเขาต้องการคว้ามันเขาต้องลงแข่งกับคนอื่นอย่างดุเดือดถึงตอนนั้นใครจะรู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ มู่เฉินค่อยๆสูดหายใจไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมแพ้ถ้าเขาเสียโอกาสนี้ไปใครจะรู้ว่าเขาต้องรอคอยอีกนานเท่าไหร่ในการฝึกร่างเทพสุริยะโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ